สวัสดีจ้าทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ลวนอยู่ที่เมืองซูริคประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ ลวนชอบไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากจ้ะทุกคนจ้า เพราะว่าวิวที่นู่นสวย วิวที่นู่นสวยมากเลยจ้ะทุกคน คลิปนี้ลวนก็อยู่ใน กลางเมืองของซูริกนะจ๊ะ เพราะเมืองซูริกก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะทุกคนจ้า เป็นเมืองเศรษฐกิจด้วยจ้ะ ถ้าลวนให้ข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ
นี่ก็รถแทรมนะจ๊ะ จ้ะ เป็นวันอีสเตอร์ ก็ประมาณ 11 โมงเช้าจ้ะ ตอนนี้ก็มีแสงแดด จ้ะนู่นจ้ะฝั่งนู้น แทรมข้ามสะพานใหญ่ๆจ้ะ
ทุกคนจ้า นี่ก็ เป็นสถานีรถไฟ ซูริก HB นะจ๊ะทุกคนจ้า ก็จากสถานีซูริก Airport หรืออีกอย่างหนึ่งว่าซูริก อะไรลวนก็จำไม่ได้ชื่ออะไรลวนพูดไม่ชัดนะจ๊ะ ก็มาถึงซูริก HB นี่ก็ไม่ไกลนะจ๊ะ ก็ค่ารถก็ประมาณ6สวิสแฟรงค์นะจ๊ะทุกคน นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นรถรางอีกสีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ลวนก็พาทุกคนเดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นวันอาทิตย์ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่นะจ๊ะ ที่ ห้างสรรพสินค้าเขาจะไม่เปิดจ้ะ เขาจะปิดจ้ะทุกคนจ้ะ ก็จะเปิดบางส่วนของ พวกร้านอาหารนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน ลวนกับทุกคนก็เดินชมเมืองไปด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะทุกคน ถนนหนทางก็จะเงียบหน่อยจ้ะ เพราะว่าตอนเช้าๆอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ถึงเที่ยงหรอกจ้ะ ก็ บรรยากาศก็อย่างนี้นะจ๊ะทุกคน ลวนก็ ขอภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก ประทับใจในเมืองซูริกไว้นะจ๊ะทุกคนจ้า แล้วก็เดินไปเรื่อยๆด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ชมไปด้วยกันจ้ะ ผู้คนก็จะไม่ค่อยมีนะจ๊ะเนาะ เราก็เดินได้ สะดวกสบายหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ้า ที่ทุกคนมองเห็นทางโน้นนะจ๊ะก็จะเป็นทะเลสาบซูริกจ้ะ ก็น่าเดินนะจ๊ะทุกคนลวนก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ถ้าลวนข้ามไปฝั่งทางนู้นนะจ๊ะ ก็จะเป็นทะเลสาบซูริกแต่ลวนก็เดินฝั่งนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะจ๊ะทุกคนที่ทุกคนเห็นเป็นเงาๆนะจ๊ะ ทางนู้นนะจ๊ะ ก็เป็นภูเขาแอลนะจ๊ะถ้าลวนจำไม่ผิดนะจ๊ะลวนก็ขอถ่ายรูปตัวเองไว้ไปเรื่อยๆจ้ะ ทุกคนวิวสวยนะจ๊ะข้างหลังลวนนี้ ก็ตรงนี้นะจ๊ะเป็นทะเลสาบซูริกทุกคนจ้า นี่จ้ะทุกคนทะเลสาบซูริกนะจ๊ะ ก็บรรยากาศดีนะจ๊ะทุกคนจ้า ที่ลวนถ่ายวิดีโอนี้ก็ลวนก็ถ่ายแถวที่มีเรือนะจ๊ะ ก็อาจจะให้คนเช่าบ้างหรือว่าเรือส่วนตัวนะจ๊ะอันนี้ก็คิดว่าเป็นเรือให้คนเช่าจ้ะ ก็ เทือกเขาแอลป์ก็จะ ล้อมรอบเมืองซูริกนะจ๊ะทุกคน อากาศก็มีแสงแดดปลอดโปร่งดีนะจ๊ะทุกคนจ้า ขอถ่ายภาพไว้อีกนะจ๊ะทุกคน ทุกคนก็มองเห็นนะจ๊ะว่าน้ำใสนะจ๊ะทุกคนจ้า ก็จะมีลมบ้างจ้ะทุกคนจ้า ก็เลยทำให้ผมกระเชอะกระเจิงนะจ๊ะ คิดว่าดูวิวเอาก็แล้วกันนะจ๊ะดูวิวสวยๆนะจ๊ะลวนก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทุกครั้งที่ลวนมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้นะจ๊ะ ส่วนมากลวนจะเดินมากกว่านะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปถึงจุดไหนจุดหนึ่งลวนก็จะเดินจ้ะบางครั้งนะจ๊ะลวนเดินได้ตั้ง 30,000 ไมล์นะจ๊ะก็ประมาณเกือบ24 กิโลนะจ๊ะทุกคนบางวันนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็เหมือนยกตัวอย่างนี่นะจ๊ะ วิวตอนนี้ก็จะมีเรือล่อง ทะเลสาบไปตามทะเลสาบซูริกแต่ลวนก็ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนนะจ๊ะเพราะว่าลวนยังไม่เคยขึ้น ยังไม่เคยล่องเรือที่ซูริกเลยจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้านะจ๊ะไม่แน่อาจจะ ล่องเรือไป ตามฝั่งแม่น้ำทะเลสาบซูริกจ้ะ หรืออาจจะไปล่องเรือที่ไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนจ้า บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะที่ กลางเมืองซูริกเลยจ้ะทุกคน ก็เป็นเรือที่ให้ นักท่องเที่ยว ขึ้นไปล่องเรือนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็เป็นเรือที่ ลำใหญ่พอสมควรจ้ะ ชมวิวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คนที่ล่องเรือนะจ๊ะเขาก็คงจะชมภูเขาไปในระหว่าง ล่องเรือนะจ๊ะ เพราะว่าลวนก็ ไม่เคยไปนะจ๊ะ เรือก็ล่องไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า แต่ลวนก็ไม่รู้ว่าเขาไปลงที่ไหนบ้างนะจ๊ะ เรือก็ไปเรื่อยๆจ้ะ เรือไปทางโน้นเลยจ้ะทุกคนจ้าล่องไปทางโน้นนะจ๊ะ บรรยากาศก็ สวยงามดีนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้นะจ๊ะเป็นที่ ซื้อตั๋วล่องเรือจ้า คนก็คิวไปซื้อตั๋วนะจ๊ะ นี่ยังอยู่ชายฝั่งของ ทะเลสาบซูริกอยู่จ้าทุกคนจ้า ก็มีเรือหลายลำนะจ๊ะที่จะพานักท่องเที่ยวไปล่องเรือนะจ๊ะ ที่ลูกผู้ชายชูมือนี้ลวนเห็นเขาถ่ายวิดีโอลวนก็ เลยถ่ายวิดีโอกับเขาบ้างนะจ๊ะทุกคนจ้านี่จ้า บรรยากาศตรงอันนี้ก็เป็นทะเลอยู่นะจ๊ะทะเลสาบอยู่นะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ทะเลสาบนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นแม่น้ำ ลิมมัดจ้ะทุกคนจ้า ก็เป็นแม่น้ำที่ใสดีนะจ๊ะช่วงที่ลวนไปนะจ๊ะ ผู้คนก็ออกมาเที่ยวเยอะแยะนะจ๊ะ สวยงามนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่อยู่บนสะพานนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบนะจ๊ะทุกคนจ้าดอกกุหลาบ มีหลากหลายสีจ้ะสวยมากเลยจ้ะ เขาเอามาล่องในน้ำในนี้นะจ๊ะมันเป็นไม่ใช่ในน้ำนะจ๊ะที่มันเป็น วงกลมนะจ๊ะลวนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะว่า มันเป็นเทศกาลอะไรตอนที่ลวนไปนะจ๊ะทุกคนสวยมากเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า บริเวณก็เยอะนะจ๊ะก็ดอกกุหลาบก็เยอะจ้ะ
จำไม่ได้เดินตั้งนาน
ลวนก็เลยเดินมาเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าลวนจะเดินกลับไป
ตรงนี้เอง ที่เรา
ที่สถานีซูริก HB นะจ๊ะทุกคนจ๋า
ห้องน้ำไม่ต้องเสียตังค์
คลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน เอาไว้คลิปหน้าแล้วค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า
อันนี้สะพาน เลยข้าม
ลวนก็ขอพระคุณมากๆนะจ๊ะทุกคนที่มารับชมคลิปของลวน
ตรงนี้ก็นี่แหละเป็นคาร์พาร์ค
ลวนก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะจ๊ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนานะจ๊ะทุกคนจ๋า คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณอีกครั้งจ้า สวัสดีจ้า บาย